สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย
ให้พี่เหรอครับ ขอบคุณนะครับ
สวยจัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ชาวบ้านที่นี่เนี่ยน่ารักอย่างนี้เสมอเลยนะ
ออกไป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  ออกไปออกไป ออกไป ออกไป
พวกเขาคงได้ข้อมูลอะไรมาผิด เดี๋ยวผมจะไปอธิบายกับเขาเองครับ
ออกไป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 
ใจเย็นๆก่อนนะครับ ถ้าพวกคุณได้ข้อมูลอะไรมาที่ผิดเกี่ยวกับผมเนี่ย ผมสามารถอธิบายให้ฟังได้นะครับ
พวกเราไม่ฟังออกไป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 
ใจเย็นครับ ขอร้องเลยอย่าทะเลาะกันเลยครับ นี่พอเลยครับ พอนะครับพอ
ฮัลโหลเจ๊ว่าไง อะไรนะเจ๊สารวัตรกับคุณกำแพงโดนม็อบลุมเหรอโอเคโอเคเจ๊เจ๊รอฉันแป๊บนึงนะพี่คะไม่เอาแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
เนี่ย ไอ้เงี้ยเงี้ยว่างว่างเลยไปไปช่วยกันหน่อยดิสารวัตรใหญ่กับคุณนายกำลังโดนลุมที่ตลาดสดน่ะ
ไปไปแล้ว
ใครว่างๆไปช่วยหน่อยเร็วสารวัตร
ไปแล้วเร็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 วไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเอาใครว่างก็มานะใครว่างก็มา
บ้านอยู่ที่ไหน
พี่แอล
อ้าวอ้าว
พี่แอล พี่แอล
อะไร
ไปช่วยคุณแพงสารวัตรใหญ่แล้ว
อะไรเดี๋ยวก่อนนางสวยอะไร พูดช้าๆข้าฟังไม่รู้เรื่อง
คุณกำแพงกับสารวัตรใหญ่มา
ฮะ ท่านมาทำไม
ก็เขามาเป็นพยานที่ศาลไง เฮ้ยแต่ว่าตอนเนี้ยมีม็อบที่ไหนก็ไม่รู้มาชูป้ายประท้วงเต็มไปหมดเลยคุณกำแพงกับสารวัตรใหญ่กำลังโดนลุมพวกเราไปช่วยกันเถอะพี่แอ๋ว
แป๊บแป๊บพวกเราไปช่วยกันไปเร็วๆ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
นี่เก็บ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 นี่สองคนอยู่นี่นะขวัญนะแล้วก็เดี๋ยวพาพี่ตำรวจไปช่วยนะ
ไปเร็วพี่แอ๋วไปเร็ว
ไป
ไปเร็วโอ๊ย
ป้าครับขอแล้วครับ ครับ
ออกไปออกไป เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ย ใครก็ทำเลยครับ สวัสดีครับไม่รู้เรื่องนะครับตอนนี้ คุยไม่รู้เรื่องแล้วครับไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปคุณนายไปก่อนครับไป ไปก่อน
หยุด หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุด หยุด หยุด เจ๊เจ๊เจ๊
ได้ไปสองที
นี่นี่นี่
เอาตัวเจ๊พอแล้ว
ทางสารวัตรพวกเรานี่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 
เอาตัวไป ไปไปไกลไปทำเลย
เจ็บตรงไหนไหมคะคุณคำแพงไหน ขอแอลดูหน่อยสิคะ
ผมต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่มาช่วยผมกับคำแพงไว้
ต้องช่วยอยู่แล้วล่ะค่ะ เนาะ
สารวัตรใหญ่ มองโลกในแง่ดีเกินไปนะครับ บางคนมันคุยกันไม่รู้เรื่อง พูดไปก็ยิ่งบ้า
ใช่ เจ๊มองมองหน้าแล้วนะทุกคนเลยเนี่ยไม่เคยเห็นหน้ามันสักคนเลยไม่ใช่คนในตลาดหรอก เนาะไม่เคยเห็นหน้าเหมือนกันไม่รู้พวกไหนก็ไม่รู้ค่ะท่านสารวัตร
คนพวกนี้ถูกจ้างมาครับ
ว่าแล้ว
เห็นไหม ว่าแล้วเชียร์
ผมได้สอบปากคำคนพวกนี้เรียบร้อยแล้วครับ พวกมันได้สารภาพว่า พวกมันถูกจ้างให้มาทำแบบนี้ครับ
โอ้ยตายแล้ว
เพื่ออะไรคะ หรือว่าต้องการจะ discredit
ใช่ครับ ตอนนี้ภาพพจน์ของสารวัตรดีเกินไป พวกมันจึงหาทางทำลาย ผมว่าต่อไปอาจจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นอีกก็ได้ครับ
โอ้ยนี่ก็แล้วนะน้อง ระวังตัวหน่อยนะคะคุณนาย
กองกอบเกียรติ มันหักหลังพวกเราครับ มันมันไปเข้าพวกกับไอ้หมวดพิทยาธรครับ
อีกเลวเว้ย
ผู้กองกอบเกียรติมารู้เรื่องที่เราจับตัวอรไทยไว้แล้วนะครับ
ยายขจร รีบไปเอาตัวนางอรไทยออกจากบ้าน
แล้วจะไปไว้ที่ไหนล่ะครับ
ไม่รู้จะเอาตัวไปไว้ที่ไหนก็ไป ไปเร็ว
ท่านรองครับ
ไป
นี่หมวดสงสัยอะไร
ก็สงสัยแค่จอนเนี่ยครับดูท่าทางมันรีบๆนะครับ แถมดูมีพิรุธซะด้วย
ก็คงจะรีบไปกลบเกลื่อนหลักฐานนั่นแหละครับ เพราะมันรู้ว่าพวกเรากลับมาแล้วนี่
จริงสิ พวกมันขังอรไทยไว้ที่บ้าน มันต้องไปที่นั่นแน่ รีบไปกันเถอะ